เจ้าตัวนี้คือ Parabellum P08 นะฮะ หรือ luger P08 นะครับ ตัวนี้เป็นปืนสัญชาติเยอรมันนะฮะ อย่างเจ้าตัวนี้เนี่ยใช้กระสุนขนาด 9 มม กระบอกนี้เนี่ย ก็อยู่ประมาณ100กว่าปีเลยนะครับเพื่อนๆ100กว่าปีนะฮะดูความคลาสสิกของเขานะครับ ก็ส่วนใหญ่เนี่ย เขาจะใช้ใน ระดับ ทหารสัญญาบัตรขึ้นไปนะฮะ เขาก็ใช้วิธีดึงอย่างนี้นะฮะ ในการขึ้นลำแล้วก็เหนี่ยวไป นี่ กลุ่มดีเลยครับ